อันนี้บอกคนซาวาเลขสิบเอ็ดนี่บ่
นี่แหละครับนี่แหละครับ
นี่ละ
โอ
ว่าว่าเป็นผู้เดียวกัน
้
เราเป็นฮอตนี่คอยเป็นมักลูกก็ได้
โอ้โหฮอตกับหมากลุก
โอ้ เราก็คิดหัวเนาะ
โอ้โอ้โอ้ป้าโอ้ฮอตกับหมากลุก
ครับ
อันน้นตัวเขาเคยในฐานะเขาเคยขายครีมเนาะ
เมน
อันนี้ก่อนใช้ไหม
เนี่ย after กับ before
อันนี้หลังใช้ไหม
อันนี้ล้างอันนี้ล้างใจเนาะ
โอ้ย เรียกว่าฝาแฝดอุ้ย
โอ้ย
เพราะแต่
แยกแยะบ่ออกทั้งเถื่อ
เออปะคือกันปะเลขสิบสิบหยังนี่สิบเอ็ดเลขสิบสอง
เบิ่งสิเว้าฟังบัดนี้
เลขที่แปดไหม
เลขสิบแปด
แม่แกออกมาก็ขาวอยู่ดอกแต่ว่าแม่เฮาออกมานี่หมอเลยเอาไปอบก็เลยใหม่ซะเลย
อืม
โอ้
เป็นน้ำเป็นน้ำเตาอบ
อืม
เป็นน้ำเครื่องอบ
อบด่วนพด
อบโดนโพด
แม่น
โอ้
ที่
โอ้เมืองขางคือกันนี่เลยเนาะ
แม่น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 
โอ้เมืองขาง
คนคือกันนะ
ถ้า
เบิ่งคิ้วเบิ่งหน่วยตาว่าเป็นอันเดียวกันว่ามันพิมพ์เดียวกัน
คนคือกัน
พี่น้องทักผิดดูว่ามันฮอดดีทวีศักดิ์
โอ้คือ
อืม
ที่แรก
เออ
อันตะกี้ไปรำอยู่ไสก่อนโอ้อีนี่ตะกี้ไปอยู่ไหน
โอ้ <laughs> เราลืม
อืม
อันตะกี้
หลงสุด
อยู่ระเบียบวัฒนศิลป์ครับผม
เดี๋ยวนี้มันอยู่ระเบิด
ครับ
โอ้ยซื้อแล้วระเบิด
สาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อยเพชรแพง
ครับผม
เพราะดังระเบิดไง
ดังระเบิดเด้
โอ้
เออ
นี
ล้ำลึกล้ำลึก
่เห็นเนาะเห็นเนาะเออเออเออ
โอ้ล้ำลึกอีหลี
เราเนี่ยคือคือ
เออ
คือ
เฮานี่ต้องต้องไปฟ้อนติ้ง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 นำกันนะ
เนี่ย
จริง
โอ้
เพราะปีนี้แกจิรุยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยฤดูกาลจิมานี้
บ่
ไปจมตูซอยคอย
<laughs>
บ่ได้ขึ้นไปรำดอกไปจม
โอ้
เก่งเนี่ยเก่งน่ะ
ตูซอยคอย
ได้บ่ครับ
อีนี่คอย
แรงเก่งเนี่ยน่ะ
คอยเคย
แสดงตลก
อืม
มาทุกอย่าง
เก่งนะเก่ง
ผมเห็นแล้วร้องเพลงอยู่เมื่อคืนนี่ร้องเพลงม่วนพร้อม
ลองเพลงลองเพลงกับมวลเพลงกับมวล
ผู้ใด
แกแกแก
ร้องเพลง
เมื่อคืนนี่แหม
ลองเพลงมวลตลก
อุ้ยบ่มีดอก
เออร้องม่วนอีหลีนี่เบิ่งเขาเจ้าเห็นพี่น้องเห็นในไลฟ์สดเมื่อคืนในเพจก็หลายี
เส ยแรงรักมากเจ้าเป็นกาฝากแทบไม่เชื่อสายตาผู้ใดร้องมาขึ้นนี่ไหม
ลองเพลงกับมวล ตลกก็ดี
ผมจะร้องอีแล้วฝาก
เออ
อีเหลียวฝากพะนะโอ้
ที่แล้วเป็นจังได
กะว่าเอา
ย
เสียแรงรักมากจะเป็นแล้วฝาก
คนคนมีอาวุธแต่ว่าบ่บ่แสดงซื่อๆเนี่ยเรื่อง
ครับ
อื
ผมมาแสดงมีอาวุธมีอาวุธนี่อาวุธดีเด้น่ะ
ม อาวุธนี่
อาวุธดีเด้น่ะ มีมีครบเครื่องเลยตลกก็เก่งร้องเพลงกับม่วน
อาวุธนี่เราเป็นหลานกับอาวุธ
อืม
<laughs> ไปได้เสย
เป็นพี่น้องณัฐวุฒิ
นั่นนี่
โอ้
เหมือนกับว่าเป็นเอียนท่าน้ำมันหมูไปเลยเนี่ย
พอดี เดี๋ยวตัวจะตัว
เดี๋ยวนี้ก็เอียนท่าน้ำมันหมู
ได้เห็นแกอยู่ไหนอ่ะ
เอา
ใจ
ไหลรถเล่นรถเล่นรถเล่นแต่ว่าเอียนกับว่ามืนพอแห้งแล้วไปท่าน้ำมันหมูพร้อมหมดได้ดิ
มาธรรมดาเลย
บัดนี้สิเว้าฟัง
ร้อยห้าสิบท่านแล้วนะครับโอ้โ
บ
เอาเนี่ย
ห
ขอบคุณพี่น้องครับ
เคยพอวะเคยพอวะเดี๋ยวนี้
ขอบคุณพี่น้องครับบัวครับบัวบัวบัว
โอ้ดีดีเก่ง
โอ้นี่ตามอ่ะแป๊บเดียวอ่ะมือนี้เอาหอพันเลยครับ
โอ้ ฮอตกับเอ็ดคือคือ
สุดยอด
ครับ
กันเหรอวะ ของจองไงฮอตเอ็ด
อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับนี่ช่องพ่อเอกฮอตดี้ครับฝากกดติดตาม
อืม
แฟนๆสาวน้อยแพงครับ
สวัสดีกับเอ็ดดี้
อืม
กดติดตามน้ำนะครับช่องนี้กันแล้วครับนี่ ฮอตดี้
ครับ
ลำเพลิน Official
อืม
แม่นครับผม
ครับ
เอ็ดดี้แขกรอด
เพราะว่าคลิปนี้เพราะว่าคนคนทักว่าคือกันครับเพิ่นก็เลยมาอยู่ใกล้ๆกันเมื่อครับนี่โอ้
คืออีหลีคืออีหลีครับพี่น้องครับแยกบ่
อืม
ต่อมา
ออกเลย
เฮ็ดจังซี่มื้อน่ะ
เออเอา
ไม่ยังเลย
จริงจริง
จริงจริงหมด
ตีลิงตี
เดี๋ยวให้ ไปตอบคอมเมนต์ ออกมาไปดิออกไปเป็นครูเด้อ
คอมเมนต์จะคอมเมนต์แล้ว
ในการเลย
เดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์ให้ เอฟ ซี แน่ อยู่อยู่อยู่ไม่
โอ้ต่อต่อคอมเมนต์บัดนี้พ่อแม่ครับเพื่อเราต้องเอาเอาโทรศัพท์โอ้เครื่องมีอีกเครื่องบ่นั่น
นี่ละมองมองนี่ละมันติดปัง
นี่ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใช้บ่ได้เข้าระบบ
โอ้มันตอบไม่บ่ได้เข้าระบบ
ก็คือเสียนนท์ได้บ่ตอบได้คอมเมนต์
เอาบ่ทันเขาบ่ทัน
ตอบอยู่บ่
กดหัวใจทุกอันเลยครับ
เออ
อ่านทุกคอมเมนต์
นี่
อ่านทุกคอมเมนต์กดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์
ช่องเซนน
เนี่ย
แล้ว
บ่ตอบ
ถึงว่าอันไหนที่เราตอบได้เราก็ตอบถ้าแบบเขาถามธุระอะไรมา
ครับ
อ่านอ่านอ่าน
ถ้าคอมเมนต์ธรรมดาก็คือ
หาเราคอมเมนต์หัวเราะ งานเขาคอมเมนต์
เจ้าไปลอยเบิ้งคลิปเจ้าของเบิดแล้วอันบ่เจ้ามาสารภาพแล้วผมอ่ะเพิ่นดีใจอะไรเนี่ยพี่น้องเมื่อคืนนี่
อุ้ยดอกพี่จ๊อบ
อื
เรามาว่าป้าดมันก็เฮ็ดให้อ้ายมีกำลังใจให้อ้าย
ม
ฮึดสู้ด้วยเนาะ
เนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปลอยมังคลิปช่องเซนนบ่
แม่นแม่ อันไหนที่ว่าแขกรอดนี่เราเบิ่งเบิด
โอ
เบิ่งสิว่าฟังบัดนี้
้
นั่น
เพิ่นนัดว่าไปกองไทยพะนะ
เออ
มื้อใดครับ
มองเว้นนี่แม่
บางเว็นเนี่ย
เออพาเฮาไปหลังห้องน้ำพะนะกองไทยแม่นี่แม่
ว้า
ยังน้องคุณกันไปว่าว่าเขากองไทยอยู่ห้องน้ำบัดนี้
มันคือ
มันคนละไทยมันคนละไทย
บัดนี้ไปฮอดกองไทยอีหลีบัดนี้อยู่อยู่ของเว้ย
ไปเห็น สองสามกองแม่นมาสั่น
ตากองปวดไทยอีหลีบัดนี้อยู่กลางไหหน้าได้เดียวได้เดียวเบื่อเจ้าจะมานั่งจุดกูอยู่นี่เหรอ
อ่า
คนละ ไปที่กอง
อยู่มานั่งฉี่อยู่นี่เบิ่งจังไดดอกเว้ย
พี่น้องต้องขอไปเบิ่งในคลิปก็จะเห็น
อือ
เหมือนกล่องปวดขี้อยู่ดิ
เรียกว่าล้างดาบว่าล่ะครับ
นั่น
คนละกองคนละ
ปาดสี่สิบแปดคอมเมนต์แล้วครับมีสี่สิบแปดคอมเมนต์เหรอ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ
มันนี่ละคู่แฝดกับแขกหลอดบัดนี้
ป๊าดโธ่
อ่า
เว้ย
ไว้
มันซ้อนไหล
ฝากกดติดตามนี่แหละครับนี่อ่า YouTube ช่อง
อย่าลืมกันแล้วกัน
ฮอตดี้
นี่แต่ว่าฮักอีหลีเขาบ่มาเลยนี่มาคอมเมนต์เลยนี่
ลำเพลิน Official แม่นอีหลีเดี๋ยวอาจารย์แต่ว่าหากอีหลีมันบ่มาคอมเมนต์
แม่นครับ
บ่มาคอมเมนต์ในคนเบิ่งกับเบิ่งผ่านซื้อได้ก็มีเด้
กดบ่ดีก็คือยอด Subscribe ขึ้นยาก
ครับ
อ่าถึงยอดวิวที่ไปหลายเยอะแต่ว่า
ยอดซับกับคอมเมนต์นี่แหละครับ
ยอด sub นี่แม่นครับบุญนะกดติดตามแล้ว
บางคนเพิ่นเบิ่งซื่อๆเพิ่นเพิ่นบ่กดไลก์ซ้ำหั้งเทื่อเบิ่งแล้วก็ผ่านๆซื่อๆ
แม่นถูกถูกอันนี้ต้องมาเห็นไหมนี่
แล้วที่เราเบิ่งนี่เขาสิกดไลค์
ดูมาจากไลฟ์สดเมื่อกี้ เอฟซีสาวน้อยยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวน้อย
กดไลค์ไว้กดไลค์สิ เฮ็ดเอียงน้ำพริกดิเนี่ย
ไลค์
ติดตามให้สาวน้อยเนี่ยยินดีต้อนรับครับผมโอ้โห
แฟนคลับ ผู้เพิ่นฮักเราอีหลีเพิ่นก็บ่กดข้ามโฆษณาพร้อม
แม่นถูกเห็นบ่นี่ช่องฮอตดี้ครับนี่
อันนี้แค่เริ่มต้นเนี่ยนี่
ครับ
อันนี้
ได้ได้กับส่วนหนึ่ง
คลิปแรกครับเอาฝากติดตามอันนี้คลิปที่สองแล้วนี่เนาะครับ
คลิปที่สองครับผม
เอาต่อไปพี่น้องจะติดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว